พอแล้วจุ่มหนึ่ง
โอ้ย หมู่นี้คักอยู่เนาะบ่าว
ครับ
หลายดอกเติบอยู่เนาะ จักดอกเนาะ เก็บแล้วจังนับเนาะ หก เจ็ด แปด เก้าแล้ว อุ้ย นี่ไข่ ไข่นี่แม่นบ่ แม่นเนาะ 10 ดอกเลยบ่าว 3 14 เนาะ 15 16 17 ดอก ได้ 17 ดอกเนาะ เอา หมานหมานจ้า อุ้ย งามๆ เลยเนาะ กำลังเพาะนำเขา อุ้ย ตัวนี้แดงแท้ อุ้ย งามเนาะ อุ้ย ดอกบาน สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามเช้าๆ จ้ะ เช้ามื้อนี้ของเช้าวันที่ 26 พฤษภาคมจ้ะ 2567 จ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางขึ้นป่าขึ้นเขาหาเห็ด เก็บเห็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ก็มาทางหลังภูจ้ะ มาภูสองตาดจ้ะ พิกัดก็ทางบ้านสังหอมจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวนางกับบ่าวเอ็มสิหมานเห็ด หมานหน่อยหมานหลาย สิได้เห็ดหยังแน่เนาะ ไปกันเลยจ้า ดอกนี้เนาะ ดอกใหญ่แฮะ ไข่มันเนาะ
ไข่มันเนาะ
จ้ะ เห็ดระโงกแดงเนาะ เดี๋ยวเอาตาก่อน ปาด เป็นสายเลยเนาะบ่าว
ครับ
มื้อนี้สาวนางก็เดินทางกับบ่าวเอ็มคือเก่าจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางกับบ่าวเอ็มเด้อจ้า ว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะ พ้อไข่เห็ดระโงกเนาะ ไข่เห็ดระโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง
ครับ
อุ้ย แต่มันใหญ่เบิดเนาะ มันดอกบ่ใหญ่คือไข่ระโงกขาวเนาะ อุ้ย พุ้นจ้ะ
ดอกเหลืองๆ เลยเนาะ
จ้ะ ดอกงามๆ เนาะ อุ้ย ครั้งแรกของปีบ่บ่าว หมู่เฮาเก็บเนาะ
แม่นครับ
กำลังได้เก็บนำเขาจ้ะ เห็ดระโงก มื้อนี้ก็มาปีนหลังภูคือเก่าเนาะ
ครับ
ดอกงามๆ เนาะ คือเลิกแต่เป็นได้ขุดเอาเนาะ บานเนาะ เอาไปฝากคนเฒ่าจี่ป่นเนาะ จุ่ม สามจุ่มเนาะ พุ้น จุ่มหนึ่ง จุ่มบ่ใหญ่เนาะ เห็ดผึ้งแดงนี่เห็ดผึ้งคาม เห็ดผึ้งแดงคาม
แล้วเนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งแดงคามเนาะ พุ้นดอกเนาะ ดอกงามๆ อยู่เนาะบ่าว
ครับ
โอ้ย ขาตันเนาะ เป็นเห็ดผึ้งแดงสีเนาะ สามดอกจ้ะ
เห็ดบดดินเนาะ
จ้ะ ดอกยังงามอยู่เนาะ ปาด ไข่เห็ดละโงกต่อกันกับไข่ห่านเนาะ
ปอกไข่มันเนาะ
จ้ะ อู้ สี่ไข่เนาะ งามๆ เลย หาบ่บ่าวนี่ เขาเหยียบเด้นี่ อู้ เหยียบจนแปเนาะ บ่ต้องเนาะ เอาไว้เฮ็ดเสื้อเพิ่น สองดอกงามๆ เนาะ ดอกงามๆ เนาะ พี่ หนุ่มเดียวเนาะบ่าว ขายาวๆ โอ้ย หนึ่งยำกึดๆ เด้อจ้านี่ ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ แมงมุมคือกัดเนาะ เนาะ เห็ดเผิ้งเขากำจ้ะ
สองดอกเนาะ
จ้ะ ดอกงามๆ จ้ะ ดอกงามๆ จ้ะ
เห็ดบดดินเนาะ
จ้ะ เห็ดเผิ้งเขากำจ้ะ มีดอกเดียวบ่ ดอกบานเนาะ ยังแข็งดีอยู่จ้ะ แข็งดีอยู่เนาะ เห็ดนำกันก็เห็ดเผิ้งเขากำเนาะ เห็ดบดดิน ใส่เห็ดเผิ้ง มันเปื่อยเลย เอามาเปื่อย โอ้ อยู่นำกันกับเห็ดเผิ้งเขากำเนาะ ดอกนี้ โอ้ย ที่มีหน่อยจ้ะ อู้ ดอกบานมันเนาะ เขาพริกเขาเกลือดีได้นี่ อู้ ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ เนาะ แข็งดีขนาด แกงแซ่บแกงหอมเด้อจ้ะ อู้ ขาใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะ ป๊าด ขายาวๆ เนาะ ดอกงามๆ เนาะ เห็ดผึ้งแดงจ้ะ ดอกงามๆ จ้ะ งามเนาะ โอ้ย ดอกบาน โอ้ย ขายาวเนาะ ยังงามอยู่เนาะบ่าว
ครับ
ดอกนี้ โอ้ย ได้บ่ โอ้ย บ่ได้เนาะ ไว้เฮ็ดเสื้อเพิ่นเนาะ ดอกบานเนาะ ดอกหนา
ๆ เห็ดบดดินเนาะ
จ้ะ บ่หมานเห็ดละโงกนำเขาดอกมาเฮา เก็บเห็ดบดดินเนี่ย นี่ตี สองดอกนะ
ดอกใหญ่ๆ บานๆ เนาะ
จ้ะ
พอแล้ว หมู่น้อยเนาะ
จ้ะ ประมาณห้าหกดอกเนาะบ่าว
ครับ
โอ้ย ปวดทะลุอยู่ ไข่ว่าแม่นไข่ห่านเนาะ หกดอกจ้ะ หมู่เดียวกันกับว่างหั้นเนาะ
ครับ
โอ้ย เขาเหยียบจนหมุนเนาะ
เห็ดละโงก
ไข่เนาะ เปลี่ยนมีดเด้อจ้ะ ว่างหั้นนั้น มีดบางมันอ่อนเนาะ อุ้ย ตัวนี้แดงแท้
แดงขนาดเนาะ
จ้ะ ดอกงามๆ เนาะ จ้ะ เห็ดผึ้งเขากำเนาะ ดอกงามๆ จ้ะ อุ้ย ดอกนี้ แม่น เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งหวานเนาะ เห็ดผึ้งเขากำงามๆ จ้ะ ดอกงามเนาะ บ่มีขี้ดินเลยเนาะ พู้น โอ้ย เพิ่นเหยียบเป็นมุนเนาะ เขาเจ้าเหยียบเด้อ บ่ได้ใส่มีดดอก มันบ่มีขี้ดินเนาะ พูน พี่ พี่ จ้ะ
จุ่มหนึ่งเนาะ
จ้ะ พอบ่หมู่ใหญ่คือเขาเนาะ อยากเก็บหมู่ใหญ่ๆ นะเนาะบ่าว เดี๋ยวเอาไข่มันก่อน เขาเจ้ามาหาเห็ดเอิ้นกันลงเมือบ่ ยังเอิ้นกัน
พอแล้วจุ่มหนึ่ง
โอ้ย หมู่นี้คักอยู่เนาะบ่าว
ครับ
หลายดอกเติบอยู่เนาะ จักดอกเนาะ เก็บแล้วจังนับเนาะ หก เจ็ด แปด เก้าแล้ว อุ้ย มีไข่ ไข่นี่แม่นบ่ แม่นเนาะ 10 ดอกเลยบ่าว 3 14 เนาะ 15 16 17ดอก ได้17ดอกเนาะ เอาหมานหมานจ้า โอ้ย งามๆเลยเนาะ กำลังเพาะนำเขา แดงกอจ้ะ เห็ดละโงกขาวสองไข่จ้ะ เห็ดบดดินเนาะ
แบบงามเนาะ
จ้ะ สาวนางก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดกู้ดอกเด้อจ้ะ บางเทื่อก็ไปคนละทางเนาะ พ้อบ่ทันหลายเนาะ พ้อแบบหลายแบบตื่นเต้นนั่นนะ อยากพ้อ อู้ บ่ได้ซะ
พ้อหม่องละดอกสองดอกเนาะ
จ้ะ เหลือเขาเจ้าเก็บเนาะ เพิ่นไต่แบตเอาแต่กลางคืนเนาะ อู้ งามๆเลยจ้ะ
โอ้ย งามๆเลยเนาะ
อุ้ย
ดอกขายาวเลยเนาะ บานๆ จุ่ม
ๆ ดอกงามๆเนาะ อุ้ย ขายาวขนาดเนาะ
โอ้
โอ้ยๆ
ขายาว
ขาใหญ่ๆยาว
ๆ ดอกหนึ่งเนาะ
<laughs> ดอกงามๆจ้ะ อุ้ย จุ่มนี้เนาะ งามคักจ้ะ เห็ดบดดินงามๆเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวนางเอามาสองตาใหญ่เนาะ ตาแบบใหญ่ บ่แม่นตากระบุงจ้ะ สิเต็มเลยจ้ะนี่ เห็ดผึ้งแดง เห็ดรวมก็สิอยู่ข้างล่างจ้ะ ตานี่ก็เป็นเห็ดละโงกล้วนๆเนาะ เห็ดผึ้งแดงยังแตกจ้ะ เห็ดบดดิน โอ้ย พิกัดมื้อนี้ก็ทั้งภูสองตาดเด้อจ้ะ ขึ้นเป็นมื้อที่สองเนาะบ่าว
ครับ สองดอกงามเนาะ
จ้ะ ดอกส่ำนี้แหละ เขาพริกเขาเกลือดีเนาะ อุ้ย ดอกงาม โซก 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 มีเสียงนกเสียงกา เสียงนกฮ้องยามมื้อเช้าเนาะ
ครับ
นกหลาย เห็ดผึ้งแดงขาลายอะ เห็ดละโงกขาวงามๆ จ้ะ ดอกงามนึงเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งแดงขาลาย อุ้ย คือขึ้นบ่ได้ โตหยังน้อนี่ บ่สิจำอยู่ไกลกล้อง
ป๊าด ดอกนี้คือใหญ่แท้
โอ้
อยู่ติดทางเขาโลด
มึงแน่ <laughs> ดอกใหญ่เนาะ เป็นตาแกงแซ่บแกงหวาน
แม่นครับ
จ้า ก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้า สรุปยอดได้ยอดหมานของมื้อนี้จ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆ จ้า สาวนางเดินทางขึ้นภูสองตาดจ้า ตานี่ก็สิเป็นเห็ดละโงกจ้า ตานี่ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งรวมจ้า รวมหลายๆ เห็ดจ้า ได้หลายอย่าง ถือว่าหมานจ้า เต็มตาใหญ่จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า